หม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาส บุคคลที่สามในความรักของเจ้าฟ้าจักรพงษ์และหม่อมแคทเธอรีน หนึ่งในเรื่องราวความรักแห่งราชสำนักที่เชื้อชาติไม่อาจกั้นเนี่ย ก็ต้องรวมเรื่องของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถกับหม่อมแคทเธอรีน สตรีชาวรัสเซียเข้าไปด้วยนะครับ ความรักของเจ้าชายชาวสยาม ผู้เป็นองค์รัชทายาทลำดับต้นๆของราชอาณาจักรสยามเนี่ยกับสตรีสามัญชาวรัสเซีย เป็นเหมือนนิยายครับที่เริ่มต้นด้วยความงดงาม น่าตื่นเต้นและก็น่าจดจำนะครับ แต่ว่าชีวิตคู่และก็เรื่องของหัวใจเนี่ยความเป็นไปก็ไม่ได้สวยงามนักหรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหน และก็เรื่องราวความซับซ้อนของหัวใจเนี่ยไปถึงได้ทุกคู่ทุกคนเสมอแหละครับ หลังจากเวลาผ่านไป สิบสาม ปี ความรักของเจ้าชายชาวสยามกับหญิงสาวชาวรัสเซียเนี่ยก็มีอันจะต้องสิ้นสุดครับ โดยเหตุของความห่างเหินและก็เปลี่ยนไปครับ โดยเฉพาะเปลี่ยนใจ เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถส่งมอบพระทัยแก่หญิงสาวอีกคนหนึ่งครับ ที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงที่ความสัมพันธ์กำลังต้องการทางออกพอดีครับ หญิงสาวคนนั้นคือหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไง มีที่มาที่ไป และก็เหตุการณ์ที่ส่งผลอะไรบ้างเนี่ย วันนี้ผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลของเรื่องนี้มาจากสิ่งพิมพ์และก็บทความหลายบทความนะครับ โดยเฉพาะบทความของคุณสันสนีวีระสินชัย ที่เขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเนี่ย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับ ประสูติเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครับ เมื่อครั้งที่พระโสธราเชษฐาก็คือพี่ชายแท้ๆของท่านเนี่ยก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสยามกุฎราชกุมารแล้วเนี่ย เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถก็เลยเป็นที่เข้าใจกันตามลำดับเลยล่ะครับว่าทรงเป็นองค์รัชทายาทลำดับที่สองซึ่งก็นับว่าทรงเป็นพระองค์ที่สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวกับการสืบราชบัลลังก์ในแผ่นดินสยามในตอนนั้นนะครับ เมื่อทรงเจริญวัยขึ้นเนี่ยสมเด็จพระบรมชนกนาถก็ส่งไปศึกษาที่ต่างประเทศ เริ่มต้นที่อังกฤษครับ และก็ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เสด็จไปศึกษาด้านการทหารที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในประเทศรัสเซียครับ และก็ส่งใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นยาวนานถึง แปด ปีเลยนะครับ ระหว่างที่ใช้ชีวิตในรัสเซียเองครับ พระองค์ก็ทรงเติบโต และก็เป็นหนุ่มแน่นที่รัสเซียเนี่ยแหละครับ ระหว่างนั้นเองก็ทรงพบรักกับหญิงสาวชาวรัสเซียก็คือเยกาเจรีนา อีวานอฟนา เดนิสกายา หรือว่าแคทเธอรีน เดนิสกี้ครับ และแม้ว่าความเป็นไปได้ที่เจ้าชายหนุ่มซึ่งเป็นองค์รัชทายาทในลำดับที่สองเนี่ยจะมีชายาเป็นชาวรัสเซียเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยคงจะไม่ทรงอนุญาตแน่ๆล่ะครับ และก็ยังไม่เคยมีสะใภ้หลวงที่เป็นนางต่างด้าวแบบแคทเธอรีนมาก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะสะใภ้ซึ่งเป็นสะใภ้กับองค์รัชทายาทของแผ่นดินว่าที่กษัตริย์ซึ่งสำคัญมากๆอีกด้วยนะครับ แต่ว่าพระองค์ก็ทรงสมรสเป็นการส่วนพระองค์ เรียกได้ว่าแอบแต่งงานกันลับๆครับ โดยไม่ได้บอกใครเลยครับ และก็ไม่ขออนุญาตจากราชสำนักสยามอีกด้วยครับ และต่อมาครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถก็ทรงพาหม่อมแคทเธอรีนเดินทางกลับมายังสยามด้วยกันครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความตื่นตกใจให้กับราชสำนักสยาม รัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยพิโรธอย่างยิ่งครับ เพราะว่าโดยนัยยะแล้วเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยการเป็นองค์รัชทายาทลำดับที่สองเนี่ยซึ่งสำคัญมากกับการสืบราชสันตติวงศ์นะครับ แต่แม้ว่าจะมีอุปสรรคความรักมากมายแค่ไหนเนี่ยทั้งความแตกต่างด้านศาสนาฐานันดรศักดิ์วิถีความเป็นอยู่ประเพณี ทั้งก็ยังมีเรื่องของขนบธรรมเนียมโบราณในราชสำนัก แต่ว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถและก็หม่อมแคทเธอรีนเนี่ยก็ร่วมกันที่จะฝ่าฟันปัญหานะครับและก็ปรับตัวจนค่อยๆได้รับการยอมรับจากราชสำนักเป็นลำดับนะครับ และในที่สุดเมื่อหม่อมแคทเธอรีนเนี่ยให้กำเนิดพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็คือเป็นหลานย่าคนแรกล่ะครับเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลายๆอย่างก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่หม่อมแคทเธอรีนเนี่ยบอกกับตัวเองว่าเธอรับไม่ได้ถ้าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเธอครับ นั่นก็คือประเพณีการมีเมียหลายคนของชายชาวสยามนะครับ ถึงแม้ว่าหม่อมแคทเธอรีนเนี่ยจะรู้ครับถึงความแตกต่างกันของแนวคิด แล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมที่เธอไม่ชอบอันเนี้ย แต่ครั้งนั้นเนี่ยการปฏิบัติพระองค์ของสมเด็จเจ้าฟ้าชายชาวสยามเนี่ยก็ทำให้เธอเชื่อมั่นในความรักและความซื่อตรงที่ทรงประทานให้เธอเพียงคนเดียวนะครับ เรื่องนี้ปรากฏความรู้สึกมั่นใจและภาคภูมิใจที่เธอจะกล่าวว่าเล็กมีเพียงฉันคนเดียว เล็กก็คือเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะครับ และก็หม่อมแคทเธอรีนก็ยังมีความหวังครับว่าประเพณีที่เธอรังเกียจเนี้ยคงจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้านี้นะครับ เรื่องนี้ปรากฏความหวังนี้ในจดหมายที่แคทเธอรีนเขียนถึงพี่ชายที่รัสเซีย ฉบับหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าฉันได้แต่หวังว่าเมื่อเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธขึ้นครองราชย์ ประเพณีหลายเมียคงเลิกลากันไป เพราะราษฎรส่วนใหญ่ก็มักจะทำตามพระเจ้าอยู่หัวของตน เป็นที่รู้กันว่าเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธทรงมีพระราชประสงค์ที่จะมีมเหสีองค์เดียว เพราะเชื่อในเรื่องผัวเดียวเมียเดียว เมื่อแรกเริ่มชีวิตคู่เนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยประทานความรักและความเอาพระทัยใส่พระชายานะครับ ทั้งด้วยความสนิทเสน่หาและก็มีพระเมตตาเป็นพิเศษครับ เนื่องจากว่าทรงเห็นใจพระชายาครับที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนมาโดยลำพังครับ ไม่มีญาติไม่มีมิตรครับ ต้องเผชิญกับความแตกต่างจากสิ่งที่เคยชิน ซึ่งก็น่าจะมีทั้งความทุกข์และก็ความว้าเหว่หงอยเหงาเป็นธรรมดาครับ พระชายาเองหม่อมแคทเธอรีนก็มีแนวคิดวิถีการดำเนินชีวิตตามขนบวัฒนธรรมของชาวตะวันตกนะครับ และก็ใช้แนวคิดนี้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตคู่ คือสามีจะต้องปฏิบัติต่อภรรยา เช่นเดียวกับการปฏิบัติตัวของสามีแบบตะวันตกนะครับ รายละเอียดนี้ก็คือก็จะต้องดำเนินชีวิตเคียงคู่กันในทุกๆด้านนะครับ รับประทานอาหารร่วมกัน เวลาดื่มน้ำชาเวลาบ่ายก็จะต้องดื่มร่วมกันนะครับ การขับรถเที่ยวหรือไปเที่ยวพักผ่อนก็ไปด้วยกันครับ ออกงานสังคมเคียงคู่กัน แล้วก็ปรึกษาหารือในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันด้วยนะครับ และประการสำคัญก็คือต้องซื่อสัตย์จริงใจไม่นอกใจกันครับ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าชายชาวสยามก็ปฏิบัติพระองค์ตามแนวทางที่ว่านี้ได้ร่วมๆสิบสามปีเลยนะครับ เพราะว่าผ่านไปสิบสามปีเนี่ยเวลาผ่านไปนานเข้าครับ ความรักก็มีอันจะจืดจางลดน้อยลงนะครับ สิ่งที่เหลือก็คือหน้าที่ความผูกพันและก็ความเคยชินครับ สมเด็จเจ้าฟ้าชายเนี่ยทรงล่วงรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของพระองค์ครับ ก็เมื่อครั้งที่หม่อมแคทเธอรีนขอประทานพระอนุญาตเนี่ยกลับไปพักผ่อน และก็เยี่ยมญาติพี่น้องที่ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนครับ เพราะว่าห่างหายมานานและช่วงเวลาที่โลกเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เดินทางยากครับ เมื่อสามารถกลับบ้านได้เธอก็เลยขอประทานพระอนุญาตลากลับไปเยี่ยมญาติที่รัสเซียครับ หลังจากที่ทรงดำเนินพระชนชีพตามแบบสามีภรรยาชาวยุโรปอย่างเคร่งครัดด้วยกันเนี่ยมายาวนานแล้วนะครับ และเมื่อช่วงเวลาที่หม่อมชายาไม่อยู่เนี่ย เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถก็ทรงมีโอกาสพบปะกับพระญาติวงศ์ครับ ได้ทรงจัดกิจกรรม มีงานสนทนามีกิจกรรมบันเทิงร่วมกันที่วังปารุสกวันนะครับทำให้ทรงรู้สึกเสมือนว่าผ่อนคลายความเคร่งเครียดและก็เหงาหงอยครับโดยเฉพาะเมื่อทรงได้พบกับพระญาติสาวก็คือหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสซึ่งเป็นพระธิดาของกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ซึ่งเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดากับพระองค์ครับก็คือเป็นลูกของพี่ชายต่างแม่ของเจ้าฟ้าจักรพงษ์นั่นเองแหละครับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสเนี่ยมีพระคุณสมบัติตรงข้ามกับหม่อมแคทรีนเลยนะครับซึ่งเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถทรงบรรยายถึงอุปนิสัยเอาไว้ครับว่าหม่อมแคทรีนเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองครับเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองว่าถูกเสมอ และก็ต้องการให้ทุกคนเห็นด้วยและก็ปฏิบัติตามครับพูดกันภาษาบ้านๆตอนนี้ก็คือแต่งงานกันยิ่งนานวันไปเมียก็เริ่มเป็นใหญ่ในบ้านมากขึ้นเรื่อยๆทำนองนั้นนะครับ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถทรงบอกอย่างนี้ครับบอกว่าความไม่พอใจของแคทย่าในเรื่องราวจุกจิกมากมายหลายเรื่อง คราใดที่เธอเกิดไม่พอใจเรื่องอะไรขึ้นมาก็จะมาลงเอาที่ฉันทุกครั้ง เป็นเรื่องยากที่จะเอาใจเธอให้เธอมีความสุข เธอไม่เพียงต้องการให้ทุกคนทำอย่างที่เธอต้องการแต่ยังให้ทุกคนต้องคิดอย่างที่เธอคิดด้วย แต่ว่าสำหรับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสเจ้าหญิงสาวซึ่งตอนนั้นมีพระชันษาแค่สิบห้าปีนะครับ มีพระอารมณ์แจ่มใสร่าเริงอยู่เป็นนิจครับทรงสำราญกับการเล่นสนุกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับเสียงก็ใสประดุจเด็กน้อยก็ทำให้บรรยากาศและผู้คนรอบข้างเนี่ยพลอยสดชื่นแจ่มใสไปด้วยนะครับโดยเฉพาะกับเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถเองเนี่ยทรงรู้สึกเป็นสุขและก็เพลิดเพลินพระทัยครับถึงกับทรงบันทึกเอาไว้เลยนะครับว่ามาในคราวนี้ที่แคทย่าไม่อยู่ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้น อย่างหนึ่งที่ดีขึ้นชัดๆก็คือความใกล้ชิดและก็สนิทสนมกับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาส หม่อมเจ้าหญิงสาวและก็การเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าทรงบันทึกไว้อีกว่าเราสองคนต่างเข้าใจและชอบพอกันและกันมากขึ้น และเมื่อถึงเวลาที่หม่อมแคทเธอรีนเดินทางกลับมาถึงสยามครับ ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็กลายเป็นการผูกพันอย่างลึกซึ้งจนไม่อาจที่จะทรงแยกจากหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสได้ครับ และก็ไม่ว่าหม่อมแคทเธอรีนจะขอร้องอ้อนวอนให้ทรงคิดถึงความหลังความรักความผูกพันหรือแม้กระทั่งหม่อมแคทเธอรีนเนี่ยให้คำมั่นสัญญาว่าจะปรับปรุงอุปนิสัยไม่ดีบางประการของตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตรักกันใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องยากซะแล้วครับ ความสัมพันธ์กับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสเนี่ยหม่อมแคทเธอรีนก็ขอให้เป็นเพียงความสัมพันธ์กันฉันญาติสนิทคือยังคงติดต่อคบหาสมาคมกันได้ล่ะครับแต่ขอเพียงว่าฝ่าบาทต้องทรงให้สัญญากับหม่อมฉันว่าจะไม่ทรงลักลอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับหญิงอื่น ซึ่งเป็นคำขอที่พระสวามีมิอาจจะทรงปฏิบัติได้นะครับเพราะพระทรงมีความคิดเห็นเช่นเดียวกับชายไทยทั่วไปในสมัยนั้นว่าการที่ผู้ชายจะมีภรรยากี่คนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับถ้าหากสามารถที่จะเลี้ยงดูให้ความสุขแก่ภรรยาทุกคนได้อย่างทั่วถึงนะครับ แม้ว่าหม่อมแคทเธอรีนจะพยายามประคับประคองชีวิตคู่นะครับให้คำมั่นสัญญาว่าจะปรับปรุงตัว ปรากฏหลักฐานเป็นจดหมายที่มีถึงพระสวามีเลยนะครับบอกว่าหม่อมฉันจะไม่หงุดหงิดเจ้าอารมณ์ใส่ฝ่าบาทในเวลาที่ฝ่าบาททรงมีพระประสงค์ที่จะทรงงานหรืออ่านหนังสือพิมพ์ หม่อมฉันจะไม่เซ้าซี้ให้ฝ่าบาทต้องเสด็จกลับจากกระทรวงมาเสวยพระกระยาหารกลางวันหรือเสวยชาที่วังพร้อมกับหม่อมฉันอีกต่อไป หม่อมฉันเพียงกราบทูลขอให้ฝ่าบาทรักและซื่อสัตย์จริงใจต่อหม่อมฉันเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาตลอด แต่ว่าเจ้าฟ้าชายทรงปฏิเสธที่จะเลิกความสัมพันธ์กับหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสครับด้วยเหตุผลของผู้ชายในสมัยนั้นนะครับทรงบอกว่าแคทย่าเอาแต่เรียกร้องให้ฉันเลิกราจากหญิงชวลิตอย่างเด็ดขาดและไม่ยอมให้คบหากันต่อไป ถ้าฉันยอมตามใจแคทย่ามันก็จะดูไม่ยุติธรรมนักสำหรับหญิงชวลิต และที่สำคัญฉันจะเชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรีต่อไปได้อย่างไรเพราะถ้าฉันยอมให้ในคราวนี้ฉันก็คงต้องยอมในทุกๆเรื่องไปจนตาย และก็ทรงให้คำแนะนำเป็นแนวทางให้กับหม่อมชายาไม่อาจจะคิดและปฏิบัติตามแนวทางได้นะครับปรากฏในจดหมายครับที่เขียนตอบโต้พระสวามีนะครับมีความว่ารับสั่งของฝ่าบาทซึ่งบ่งเป็นนัยยะความหมายว่าหากแม้นหม่อมฉันทำเป็นไม่สนใจใยดีหึงหวงจนออกนอกหน้าแล้วหม่อมฉันก็จะไม่รู้เรื่องที่ฝ่าบาทแอบไปพบกับท่านหญิงชวลิต เป็นรับสั่งที่ทำให้หม่อมฉันเสียใจมากและหม่อมฉันยอมรับความคิดแบบนี้ไม่ได้ และก็ด้วยแนวคิดวิถีชีวิตและก็ประเพณีที่ต่างกันเนี่ยทำให้หม่อมคัทรีนไม่เข้าใจครับถึงแนวพระดำริของพระสวามีที่ให้เธอทำเหมือนไม่รู้เรื่องนี้นะครับแม้ว่าสถานการณ์จะคับขันเพียงใดเนี่ยหม่อมแคทเธอรีนก็พยายามอย่างสุดความสามารถล่ะครับที่จะยื้อชีวิตคู่ให้ยาวนานต่อไป ด้วยวิธีหนึ่งชัดๆก็คือการปรับปรุงตัวเองครับ แต่ในยามที่สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยทรงกำลังมีหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสหม่อมเจ้าหญิงสาวสดอยู่เต็มพระทัยเนี่ยก็ทรงยืนยันและก็หวังว่าหม่อมชายาจะยอมรับสภาพเช่นนี้แบบหญิงสยามในสมัยนั้นนะครับ ทรงบอกว่าเธออาจจะคิดได้และยอมรับหญิงชวลิตเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวภายใต้การดูแลของเธอ แล้วก็โดยทรงให้เหตุผลตามแบบผู้ชายชาวสยามในยุคนั้นนะครับ บอกว่าทั้งเนี้ยเพื่อที่ว่าอย่างน้อยที่สุดฉันจะได้มีใครสักคนคอยปรนนิบัติให้ความสุขแก่ฉัน ทำให้ฉันปลอดโปร่งและผ่อนคลายจากความเคร่งเครียดในหน้าที่การงาน แต่ว่าแม้จะอ้างเหตุผลใดๆก็ตามครับ หม่อมชายาอย่างหม่อมแคทรีนก็ยังไม่อาจที่จะเข้าใจในแนวคิดเรื่องนี้ของพระองค์ได้นะครับ และก็เรื่องความแตกต่างกันของแนวคิดและวิถีชีวิตประเพณีที่ว่าประเพณีหลายเมียซึ่งเป็นสิ่งน่ารังเกียจมากนั้นไม่สามารถจะทนอยู่ร่วมกับสิ่งนี้ได้ ก็เป็นเหตุผลสำคัญครับ ที่ทำให้เกิดการหย่าร้าง และก็สิ้นสุดการครองรักครองคู่ของเสด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ เจ้าฟ้าชายและหม่อมต่างชาติคนแรกของสยาม ก็คือหม่อมแคทรีนแดนิสกี้ครับ และในที่สุดหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสก็ได้เป็นชายาองค์ที่สองในเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ หลังจากทรงหย่าร้างกับหม่อมแคทรีนณพิษณุโลกไปแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ทรงพระราชทานพระราชานุญาตให้เกิดการเสกสมรสขึ้นใหม่นะครับ ก็คือไม่อนุญาตให้มีงานแต่งงาน คือไม่ให้แต่งงานหรอกครับ ก็อยากจะเป็นหม่อมก็เป็นหม่อมไป ไม่ได้ให้เกิดการอภิเษกสมรสขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นสะใภ้หลวงนะครับ กระทั่งสองปีต่อมาครับ ครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถและหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสพระชายาเนี่ยเสด็จประพาสสิงคโปร์ครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถมีพระอาการประชวรนะครับ และก็เสด็จที่วงคตอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ กระทันหันเอามากๆ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นพระชันษาแค่ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองครับ และเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสด็จที่วงคต ในพระพินัยกรรมเนี่ยส่งมอบทรัพย์สินมรดกทุกอย่างเลยนะครับ ให้กับหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสเพียงผู้เดียวครับ และก็ส่งมอบพระโอรสก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์เนี่ยให้อยู่ในความดูแลของหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสด้วยครับ และจะมีสิทธิ์ในมรดกก็ต่อเมื่อหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสเนี่ยสิ้นชีวิตตักใสแล้วเท่านั้นครับ เรียกว่าส่งมอบทุกอย่างให้กับหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสจริงๆแหละครับ เมื่อพินัยกรรมเป็นแบบนั้นเนี่ยทราบความถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย รัชกาลที่หกท่านไม่ทรงเห็นด้วยกับพินัยกรรมเลยนะครับ และก็ทรงใช้อำนาจของพระองค์เนี่ยยับยั้งพินัยกรรมไม่ให้มีผลบังคับใช้ครับ ดังนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเนี่ยรวมไปถึงหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสและหม่อมแคทรีนเนี่ยก็ต่างได้รับเงินปันผลจากประโยชน์ของกองมรดกครับ แต่ว่ามรดกส่วนใหญ่เนี่ยยังคงอยู่ครับ ต่อมาเนี่ยทรงเรียกคืนวังปารุสกวันกลับมาเป็นของพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ให้หม่อมเจ้าชวลิตโอภาสเนี่ยย้ายกลับไปประทับยังวังที่ท่าเตียนซึ่งเป็นวังของหม่อมเจ้าชวลิตโอภาสที่เคยประทับก่อนที่จะมาเป็นพระชายานั่นแหละครับ เรียกว่าเรียกสมบัติคืนล่ะครับแล้วก็แบ่งไปเท่าๆกันในเรื่องของผลประโยชน์จากกองมรดกนะครับ ที่สำคัญคือท่านยึดวังคืนครับแล้วก็ให้หม่อมเจ้าชวลิตโอภาสกลับบ้านไปทำนองนั้นแหละครับ เมื่อเวลาเดินหน้าครับทุกชีวิตก็ดำเนินต่อไปนะครับ หลังจากนั้นน่ะหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลที่หกให้ทรงสมรสใหม่ครับกับหม่อมเจ้าอมรสมานลักษณ์กิติยากรนะครับซึ่งเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเห็นชอบครับที่จะให้หม่อมเจ้าชวลิตโอภาสเนี่ยคืนมรดกซึ่งได้รับไปจากการปันผลกองมรดกเมื่อครั้งที่เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเสด็จที่วงคตนะครับคืนซะก่อนครับคืนมาให้หมดจึงจะพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เสกสมรสใหม่ได้นะครับในที่สุดหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสก็ได้เสกสมรสครับกับหม่อมเจ้าอมรสมานลักษณ์กิติยากรครับ และก็มีโอรสธิดากับหม่อมเจ้าอมรสมานลักษณ์กิติยากรสามคนนะครับก็คือหม่อมราชวงศ์อมราภินพกิติยากรหม่อมราชวงศ์กิตินัดดากิติยากรและก็หม่อมราชวงศ์กิติอัชรากิติยากรครับ หลังจากนั้นสิบสามปีผ่านไปครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชีวิตของหม่อมแคทเธอรีนและก็หม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาส ก็ได้เวียนมาพบกันอีกครั้งอย่างไม่ได้ตั้งใจครับที่ปารีส ครั้งนั้นนะหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสที่อยู่ในฐานะพระชายาของหม่อมเจ้าอมรสมานลักษณ์เนี่ยซึ่งได้ทรงสมรสกันไปแล้วเนี่ยนะครับ หม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสเนี่ยกำลังประชวรด้วยโรคร้ายครับจนต้องเสด็จมารักษาอาการพระประชวรที่ยุโรปครับ ก็ได้มาพบกับหม่อมแคทเธอรีนซึ่งอยู่ที่ยุโรปพอดีเลยครับ หม่อมแคทเธอรีนเนี่ยบรรยายสภาพของหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสเอาไว้นะครับว่า เธอซีดไปทั้งร่างเหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว และก็ไม่ยอมเสวยอะไร ผอมเหลือแต่กระดูก หมอที่รักษาอยู่บอกว่าไม่มีความหวังอะไรมากนัก จากสภาพของหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสที่ปรากฏขณะนั้นเนี่ยทำให้หม่อมแคทเธอรีนเนี่ยหวนรำลึกถึงเรื่องราวหนหลังครับ โดยเฉพาะความเจ็บช้ำที่เธอได้รับจากหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาสนะครับ มีความปรากฏความในใจของเธอในบันทึกส่วนตัวของแคทเธอรีนนะครับตอนหนึ่งเนี่ยแคทเธอรีนเนี่ยบันทึกว่าความทุกข์ทรมานที่ฉันได้รับจากเด็กสาวคนนี้ได้หวนกลับมารบกวนจิตใจฉันอีกครั้ง ฉันเกิดความรู้สึกสองด้านที่ขัดแย้งกัน ด้านหนึ่งก็สงสารที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อีกด้านก็รู้สึกสะใจที่ในที่สุดพระเจ้าก็ลงโทษความเห็นแก่ตัวของเธอ หม่อมเจ้าชวลิตโอภาสเนี่ยสิ้นชีวิตตักใสด้วยโรควัณโรคนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสครับ เรื่องราวของชีวิตรักจะเรียกว่ารักสามเศร้าก็ไม่ผิดนักนะครับ ระหว่างหม่อมเจ้าหญิงชวลิตโอภาส เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ และก็หม่อมแคทเธอรีน หรือว่าแคทย่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของความรักซึ่งเริ่มต้นเหมือนเทพนิยาย และก็จบลงเหมือนนิยาย ผมไม่อยากเรียกว่านิยายน้ำเน่านะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือคนธรรมดา มันเกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ และเมื่อเทียบกับยุคสมัยเมื่อครั้งร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย การใช้ชีวิตคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว ยังไม่ได้เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในบริบทสังคมของไทยในตอนนั้นนะครับและการยอมรับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับหญิงสาวชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ได้มีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะครับ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่อยากสรุปว่ามันเป็นอย่างนั้นเสมอหรอกนะครับ แต่ว่าเรื่องราวเรื่องนี้อาจจะสะท้อนมุมมองและความรู้สึกนี้ได้ และก็บอกเราได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือสามัญชน ความรักก็ไม่ได้สร้างแต่รอยยิ้มเสมอไปหรอกครับมันมีความทุกข์แฝงอยู่ในนั้นด้วยเสมอเลยล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายในผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ